วันนี้เรามาห่อกล้วยครับ พาเพื่อนมาห่อกล้วย อ่า อันนี้เป็นกล้วยหอมทองนะครับ แต่จริงๆแล้วถ้าเราจะห่อเนี่ย ต้องห่อตั้งแต่ ตอนที่เราอ่า เอาปลีออกตอนแรกๆนะครับนะ ตอนที่ลูกเขายังประมาณสัก นิ้วโป้งเนี่ยนะฮะนะ นะแต่ตอนนี้คือใหญ่ละ อันนี้แต่ว่าวันนี้ก็จะมา สาธิตวิธีการให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับ วิธีการห่อกล้วยเราก็จะต้อง ทำการ เก็บ อันนี้ฮะเกสร เกสร กล้วยออกนะครับนะเกสรตรงเนี้ย นะเก็บออกให้หมด นะครับเพื่อที่จะเวลาที่เขาเขาโต กล้วยโตเต็มที่เนี่ยพวกเกสรพวกนี้เวลาเขาหลุด เขาหลุดแล้วเขาจะได้ไม่ไปค้างตรงบริเวณที่เป็นกล้วยนะฮะจะทำให้กล้วยของเราเนี่ย มันมีรอยรอยผิวสีสี ดำนะครับนะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเอา เอาออกให้หมดอันนี้เป็นกล้วยกล้วยหอมทองเนาะ อ่าซึ่งไม่ไม่ได้สมบูรณ์เท่าไหร่หรอกนะยังไม่สมบูรณ์ก็ มาทำเป็นตัวอย่างเนาะทำเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆได้เห็น นะครับ อันนี้ก็ <coughs> เรียบร้อยนะเรียบร้อยละแล้วก็ อ่าอย่างเงี้ยฮะ อย่างข้างล่างเงี้ยข้างล่างนี้ไม่ไม่สมบูรณ์พวกเนี้ยก็จะเป็นส่วนเกินเราเราก็ต้องเอาออกไปแล้วก็เว้น เห็นไหมเวลาเราเด็ดปลีออกเนี่ยเราจะต้องเว้นหนึ่งสองสาม นะฮะ ให้ให้ให้หวีสุดท้ายเนี่ย แล้วก็เลยไปอีกสาม นะฮะอีกสามอีกสองก็ได้สามก็ได้นะฮะ นะอีกสามหวีที่เขาสุดไปแล้วเพื่อเพื่อที่จะไม่ให้ อ่าเขาถ้าสมมุติว่าเราเราเด็ดตรงเนี้ยนะฮะใกล้ๆตรงเนี้ย มันมันจะทำให้อ่ามีรูนะฮะมีรูมีรูโหว่ตรงเนี้ย แล้วมันก็จะ อ่า เป็นโพรงเข้าไปด้านในทำให้ หวีข้างล่างเนี่ยเขาไม่สมบูรณ์เพราะฉะนั้นเราก็จะเว้น หนึ่งสองสามนะฮะแล้วก็เด็ดออกนะ วันนี้ผมก็มี ถุงห่อกล้วยเนาะนะครับ เสร็จปุ๊บเราก็สวมขึ้นไปเลยเนาะ สวมขึ้นไปเลย สวมขึ้นไปแล้วก็เราก็ อ่า เนี่ยฮะผูก นะหยุมใช่ไหมเขาเรียกอะไร ข้างบน อ่าเข้ามา แล้วก็ ผูก อ่านะ มัด มัดมัด มัดให้ ให้เขาแน่นนะฮะมัดให้เขาแน่น อันนี้ก็ มาทำเป็นตัวอย่างเนาะให้ให้เพื่อนๆได้เห็น นะเรามัดเสร็จแล้วเราก็จัดทรงนิดนึง จัดทรงนิดนึง เพื่อที่จะให้เวลา กล้วยเขา เจริญเติบโตเขาก็จะได้ ไม่เบียดจนเกินไปเนาะอันนี้ก็เห็นไหม เรียบร้อยละวิธีการก็จะทำประมาณนี้แหละนะฮะอันนี้เห็นไหม เนาะ ก็ แบบนี้แหละครับนะถ้าสูงก็ต้องอาจจะต้องมีบันไดปีนขึ้นไปแต่ว่าอันนี้ไม่สูงเนาะ นะครับก็ฝากเพื่อนๆเท่านี้ขอบคุณครับ